สวัสดีค่ะนักศึกษา นะคะสำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์ก็จะมาสอนนักศึกษาใช้โปรแกรม Mind Maple Lite นะคะ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ช่วยในการวาดแผนผังความคิด หรือที่เราเรียกว่า Mind Map นะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วที่อาจารย์ให้นักศึกษาวาด Mind Map เนาะเป็นหนังสืออีบุ๊กของนักศึกษาเองนะคะ โดยเราวาดใส่กระดาษ แต่ในอาทิตย์นี้เราจะวาดโดยใช้โปรแกรม Mind Maple Lite นั่นเองนะคะสำหรับความสามารถของโปรแกรม Mind Maple Lite เนี่ยนะคะ เป็นโปรแกรมที่ ช่วยให้เราสามารถวาดแผนผังความคิดที่เราเรียกว่า Mind Map เนี่ยได้ง่ายๆ โดยมีรูปแบบเทมเพลตให้เราเลือกใช้งานได้หลากหลายรูปแบบนั่นเองนะคะ แล้วมันก็สามารถใช้งานบนแพลตฟอร์มได้หลายๆ แพลตฟอร์มด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น Windows หรือตัวของ Mac OS เองนะคะ แล้วก็มีรูปทรงต่างๆ ให้เราสามารถเลือกใช้งานได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ พร้อมกันแล้วเราก็จะไปเริ่มต้นการใช้โปรแกรม Mind Maple Lite กันเลยนะคะ เมื่อนักศึกษาเปิดโปรแกรม Mind Maple Lite ขึ้นมาใช้งานนะคะ ก็โปรแกรมก็จะให้นักศึกษา เลือกรูปแบบของ Map นะคะ ที่เราต้องการใช้เนาะ ในที่นี้ก็จะให้เลือก Map Team นั่นเอง ก็จะมี 4 รูปแบบให้เราเลือกนะคะ เป็นแบบ Mind Maple เป็นแบบ Blackboard แบบ Neon Sign และ Whiteboard นะคะ ในที่นี้อาจารย์จะเลือกเป็นแบบ Mind Maple แล้วก็เอามาไปคลิกที่ปุ่มโอเค ก็จะได้รูปแบบของ Mind Maple ที่เป็นแบบ Mind Map นะคะสำหรับเมนูคำสั่งก็จะคล้ายๆกับ โปรแกรม Microsoft Office ทั่วไป ไม่ว่าจะเป็น Word Excel PowerPoint ที่เราเคยใช้เนาะนะคะ ถ้าย้อนไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอาจารย์ให้นักศึกษาสร้างอีบุ๊กเป็นของตัวเองนะคะ บางคนก็สร้างอีบุ๊กที่เป็น หนังสือ บางคนก็สร้างอีบุ๊กที่เป็นการ์ตูนนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ อาจารย์ได้ยกตัวอย่างอีบุ๊กของอาจารย์เป็นอีบุ๊กที่ชื่อว่าพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ ฉะนั้นตรงส่วนของ Central Topic เนี่ยอาจารย์ก็จะต้องแก้ไขเป็นชื่อว่าพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมนะคะ ก็แค่เอาเมาส์ไปคลิกที่หัวข้อหลัก Central Topic ตรงนี้ แล้ว เลือกคำสั่ง Edit Text Box แล้วก็ทำการพิมพ์นะคะ ข้อความใหม่ลงไปแค่นั้นเอง นะคะ พิมพ์เสร็จแล้วก็กดปุ่ม Enter หรือเอาเมาส์คลิก ที่ว่างบนหน้าจอก็ได้นะคะ ก็จะได้ละ นะคะ เป็นชื่อหนังสือ อีบุ๊กชื่อว่าพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ สำหรับหนังสือ อีบุ๊กพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ ของอาจารย์เนาะก็ แบ่งออกเป็นสมมุติตอนนี้จะแบ่งออกเป็น 2 หน่วยเรียนด้วยกันนะคะ วิธีการทำนะคะ การสร้างหน่วยเรียนนะคะ เพิ่มขึ้นมาที่เขาเรียกว่า Sub Topic เนาะให้ขึ้นตรงกับ Central Topic หรือว่าหนังสือพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ ก็เอาเมาส์ไปคลิกเลือกที่ นะคะ กล่องข้อความก่อนนะคะ ที่พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็ไปที่แท็บ Home แล้วเลือกคำสั่ง Sub Topic หรือว่าหัวข้อย่อยนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะได้หัวข้อย่อย หรือหน่วยเรียนเพิ่มขึ้นมา 1 หน่วยเรียนละ แต่ยังขาดอีกหน่วยเรียนหนึ่งใช่ไหมคะ ก็ เอาเมาส์ไปคลิกเลือกพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็ไปที่แท็บอะไรนะ แท็บ Home เลือกคำสั่ง Sub Topic นะคะ ก็จะได้ 2 หน่วยเรียนแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นการแก้ไขชื่อหน่วยเรียนนั่นเองนะคะ หน่วยเรียนแรกก็คือ Main Topic แรกก็จะเป็น หน่วยเรียนที่ชื่อว่านะคะ แนวคิดพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เนาะ วิธีการแก้ไขชื่อหน่วยเรียนก็เอาเมาส์ไปคลิกด้านขวาที่กล่องข้อความที่เราต้องการแก้ไขชื่อ แล้วก็เลือกคำสั่ง edit text box นะคะ ก็จะปรากฏไฮไลท์หรือคลุมดำล้อมรอบข้อความว่า main topic หลังจากนั้นเราก็พิมพ์ข้อความใหม่ลงไปแค่นั้นเองนะคะ หน่วยเรียนที่1นะคะ ชื่อว่าแนวคิดพื้นฐานของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมคะ พิมพ์เสร็จแล้วก็กด enter นะคะ แล้วก็ไปแก้ไขหน่วยเรียนที่2นะคะ ก็เอาเมาส์ไปคลิกขวาที่ main topic ตัวที่2เนาะ แล้วเลือกคำสั่ง edit topic นะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อหน่วยเรียนใหม่ลงไปนะคะ ชื่อว่าโครงสร้างพื้นฐาน ของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมคะ พิมพ์เสร็จแล้วก็กดปุ่ม enter เราก็จะได้มาละ2หน่วยเรียน และแน่นอนแต่ละหน่วยเรียนเนี่ยก็จะมีหัวข้อย่อยของแต่ละบทเนาะ เช่นแนวคิดพื้นฐานของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์อาจารย์จะสร้าง หัวข้อย่อยนะคะ วิธีการทำก็เอาเมาส์ไปคลิกที่กล่องข้อความที่ต้องการสร้าง Sub Topic หรือว่าหัวข้อย่อย หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมค่ะ ไปที่แท็บ Home เลือกคำสั่ง Sub Topic เห็นไหมคะ แล้วเราก็ จะได้ หัวข้อย่อยนะคะ ที่ขึ้นตรงกับ หน่วยเรียนแนวคิดพื้นฐานของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ หลังจากนั้นก็แก้ไขชื่อหัวข้อย่อยนะคะ เอาเมาส์ไปคลิกขวาที่ Sub Topic เลือกคำสั่ง Edit Text Box นะคะ แล้วก็ใส่ชื่อหัวข้อย่อยนั่นเองนะคะ วิวัฒนาการของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ นะคะ เราจะสร้างหัวข้อย่อยเพิ่มขึ้นมาอีกในหน่วยเรียนที่ 1 ใช่ไหมคะ ก็คลิกที่ หน่วยเรียนที่ 1 แนวคิดพื้นฐานของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็ไปแท็บ Home เลือก Sub Topic เห็นไหมคะ ก็จะปรากฏหัวข้อย่อย Sub Topic ขึ้นมาเนาะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อใช่ไหมคะ เอาเมาส์ไปคลิกขวาที่ Sub Topic เลือกคำสั่ง Edit Text Box แล้วก็พิมพ์ชื่อหน่วยเรียนใหม่ลงไปนะคะอาจารย์ก็ตั้งชื่อว่าประเภทของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ถ้ายังมีหน่วยเรียนหมายถึงมีหัวข้อย่อยนะคะ ยังมีหัวข้อย่อยต่อเนาะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คลิกที่กล่องข้อความที่เราต้องการเพิ่มหัวข้อย่อย แล้วก็ไปแท็บ Home เลือก Sub Topic นะคะ เปลี่ยนชื่อก็คลิกขวาเลือก Edit Text Box นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน่วยหัวข้อที่ 3 นะคะ องค์ประกอบของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ เรียบร้อยแล้วสำหรับหน่วยเรียนที่ 1 นะคะ หน่วยเรียนที่ 2 ก็จะทำคล้ายๆกันนะคะนักศึกษาลองทำดูเนาะนะคะ วิธีการสร้างหัวข้อย่อยก็จะคล้ายๆกันนะคะ เมื่อเราสร้างหน่วยเรียนและหัวข้อย่อยเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการตกแต่ง Mind Map ให้สวยงามนะคะ นะคะ เช่น นะคะ ในกล่องข้อความพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ที่อาจารย์เลือกอยู่เนี้ย อาจารย์ต้องการแทรกรูปลงไป สามารถแทรกได้นะคะ โดยไปที่แท็บ Insert แล้วเลือกคำสั่ง Picture นะคะ ซึ่งคำสั่ง Picture นี่เป็นการแทรกรูปที่เราทำการ ถ่ายมาหรือทำการดาวน์โหลดเอาไว้แล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ทำการเปิดโฟลเดอร์หรือ หาสถานที่ที่เราเก็บรูปไว้เนาะ ในที่นี้รูปของอาจารย์เก็บไว้ที่ในดาวน์โหลดนะคะ แล้วอาจารย์ก็เลือกรูปที่อาจารย์ต้องการแทรกลงไปในกล่องข้อความนะคะ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Open ก็จะได้รูปภาพ ตามที่เราต้องการเนาะ รูปภาพเราก็สามารถย่อขยายได้เหมือนกับในโปรแกรม Word Excel PowerPoint เลย โดยเอาเมาส์ไป เลื่อนตัวชี้เมาส์เนี่ยไปที่จุด Handle ที่เป็นจุดวงกลมนะคะ สังเกตสัญลักษณ์ของเมาส์มันจะเปลี่ยนเป็นลูกศร2ทิศทางเนาะ เราสามารถย่อขยายได้ โดยการคลิกเมาส์ด้านซ้ายค้างไว้ขึ้นที่เมาส์เห็นไหมคะ เราก็จะได้ ขนาดรูปตามที่เราต้องการนะคะ อันนี้คือวิธีการแทรกรูปแบบง่ายๆนะคะ หรือเราอยากแทรกไอคอนตกแต่งหน่วยเรียนนะคะ ให้มันสวยงาม ให้มันดูง่าย อย่างเช่น หน่วยเรียนแนวคิดพื้นฐานของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ที่อาจารย์เลือกไว้เนี่ย ในกล่องที่อาจารย์เลือกไว้เนาะ อาจารย์อยากแทรกไอคอนที่เป็นตัวเลขนะคะ อาจารย์ก็ไปที่แท็บ Insert เหมือนเดิม แล้วเลือกคำสั่ง Icon Maker นะคะ เลือกไอคอนที่อาจารย์ต้องการเนาะ ในที่นี้คือไอคอนที่เป็นตัวเลขที่เป็นเลข1นั่นเอง เห็นไหมคะ ก็จะปรากฏไอคอนเลข1นะคะ ส่วนหน่วยเรียนที่ 2 อาจารย์ก็จะแทรกไอคอนที่เป็นเลข 2 เหมือนกันนะคะ ก็ไปเลือกกล่องข้อความของหน่วยเรียนที่ 2 แล้วไปที่แท็บ Insert เลือกคำสั่ง Icon Maker แล้วก็เลือกไอคอนที่เป็นรูปเลข 2 ใช่ไหมคะ นะคะ ก็จะได้นะคะ ไอคอนแทรกลงไปในรูปภาพ สำหรับวิธีการเปลี่ยนรูปแบบโครงร่างสีให้กับ Mind Map ที่เราทำการวาดในโปรแกรม Mind Maple นะคะ วิธีการทำก็คือนะคะ ให้เอาเมาส์ไปคลิกเลือกที่หัวข้อหลักก่อน ในที่นี้ก็คือหนังสือ กล่องข้อความที่เป็นหนังสือพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ หลังจากนั้นมาที่แท็บ Format เราอยากเปลี่ยนรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบทิศทางนะคะของ Mind Map ก็มาที่แท็บ Format นี้เนาะนะคะ หรือจะเพิ่มกล่องข้อความลดกล่องข้อความก็มาที่แท็บ Format นะคะ แต่ตอนนี้เราจะมาเปลี่ยนโครงร่างสีก็คือที่ Theme Color นั่นเองนะคะ เราสามารถเลือกรูปแบบ Theme Color ที่มีมาพร้อมกับการติดตั้งโปรแกรม Mind Maple นะคะ เช่นอาจารย์จะลองเลือกเปลี่ยนเป็นโครงร่างสีที่มันเป็น City Night ดูเนาะนะคะ ก็จะได้โครงร่างสีที่เป็นแบบ City Night นะคะ หรือเราจะไปกำหนดโครงร่างสีใหม่เองก็ได้นะคะ ที่ Theme Color ตรงนี้เราเลือกคำสั่ง Create New Theme Color เนาะนะคะ อ่ะหรือใครจะเปลี่ยนทิศทางของการแสดงผล Mind Map นะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ ไปที่แท็บ Format นะคะ แล้วเลือกคำสั่ง Go Direction นะคะ มันก็จะสามารถเปลี่ยนทิศทางการวาง Mind Map ได้นะคะ อยากให้วาง เป็นแบบ Right Map นะคะ อาจารย์ลองเลือก Right Map ดูเนาะนะคะ มันก็จะปรับกล่องข้อความทั้งหมดให้ไปจัดอยู่ฝั่งด้านขวาให้นะคะ หรือจะเปลี่ยนเป็นแบบ นะคะ left map ก็มันจะจัดกล่องข้อความทั้งหมดเทไปอยู่ฝั่งด้านซ้ายให้เนาะนะคะ แต่ในที่นี้อาจารย์ขอกลับไปเลือกคำสั่ง map เหมือนเดิมนะคะ ให้ฝั่งซ้ายขวาเท่ากันนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นวิธีการตกแต่งรูปแบบ ทีมแบบง่ายๆนะคะ เป็นไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ กับการสร้างนะคะ Mind Map โดยใช้โปรแกรม Mind Maple Lite นะคะ นักศึกษาลองไปทบทวนลองตกแต่งดูเนาะนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้อาจารย์ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจอาจารย์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่อาจารย์สอนเนาะนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะเด็กๆ